นานแล้วพี่หลงพงยาว นานแล้วพี่หมายจะได้พิรม นานแล้วพี่รักคอยจะชื่นชม นานแล้วรักเพียงลมลมตรมเช้าค่ำ ที่รักนะรักแต่ใจไม่กล้า ที่ช้านะช้าไม่กล้าเผยคำ ที่คิดนะคิดกลัวอกจะช้ำ เอ่ยคำแล้วเจ้าจะทำช้ำใจ อย่าเหมือนน้ำค้างพรางพรางใบพฤกษ์ พอยามดึกเหมือนดังจะดื่มกินได้ พอรุ่งรางก็จางหายไป รู้แน่แก่ใจ ได้แต่ระทมชีวี ที่รักนะรักเพราะเทพเสริมส่ง ที่หลงนะหลงเพราะเจ้าแสนดี ที่ห่วงนะห่วงเพราะสวยอย่างนี้ กลัวใครเข้ามาแย่งพี่ไปเอ่ย อย่าเหมือนน้ำค้างพรางพรางใบพฤกษ์ พอยามดึกเหมือนดังจะดื่มกินได้ พอรุ่งรางก็จางหายไป รู้แน่แก่ใจ ได้แต่ระทมชีวิต ที่รักนะรักเพราะเทพเสริมส่ง ที่หลงนะหลงเพราะเจ้าแสนดี ที่ห่วงนะห่วงเพราะสวยอย่างนี้ กลัวใครเข้ามา แน่พี่ ไป ขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับสปายรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆนะครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชรินทร์ In Memory นะครับในค่ำคืนนี้นะครับ ยังไม่ค่ำคืนนะครับ กลางวันนะครับ วันนี้กลางวันนะครับขออภัยครับลืม ก็เพราะว่าคุณอาชรินทร์นันทนาครนะครับ เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจนะครับ ที่ทำให้สปายเนี่ยรักแล้วก็หลงไหลในบทเพลงลูกกรุงนะครับ จนได้ไปประกวดรายการ Golden Song นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับ สปายได้มีโอกาสช่วยงานคุณอานะครับในชรินทร์อินคอนเสิร์ตตั้งแต่ชรินทร์อินคอนเสิร์ตครั้งที่ 13 จนถึงครั้งที่ 20 นั่นก็คือครั้งสุดท้ายนะครับ รวมระยะเวลาแล้วเนี่ยก็เกือบ 10 ปีได้นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเป็น co-producer ในอัลบั้มการบันทึกเสียงชุดล่าสุดของคุณอาชุดสุดท้ายของคุณอาด้วยนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็เป็นบุญมากๆ เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ได้ร่วมงานกับคุณอาเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าคุณอาชรินทร์เป็นต้นแบบนะครับของศิลปินนะครับ ทั้งการมีวินัยการรักษาตัวเองให้ร้องเพลงได้ถึงอายุ 90 ปีนะครับ แล้วก็มีความตั้งใจในการทำงานให้เกียรตินักดนตรีผู้ร่วมงานทุกท่าน ต้องบอกว่าคุณอาคือต้นแบบของศิลปินที่มีความดีงาม แล้วก็เป็นต้นแบบของนักร้องศิลปินรุ่นหลังทุกๆคนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณอาอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณคุณอามากๆนะครับ ที่คุณอาเป็นครูสอนทั้งการร้องเพลงแล้วก็การใช้ชีวิตนะครับ คุณอาชรินทร์นันทนาครนะครับ บันทึกเสียงไว้นะครับ บทเพลงเนี่ยมากกว่า 1,500 เพลง ออกอัลบั้มมาแล้วเป็นร้อยๆชุดนะครับ แต่ว่าสปายเชื่อว่าบทเพลงที่คุณอาน่าจะภาคภูมิใจที่สุด น่าจะเป็นบทเพลงที่มีชื่อว่าอาลัยรักนะครับ รู้จักไหมครับอาลัยรักร้องได้นะครับ ครับผม เพราะว่าบทเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่คุณอาเนี่ยได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน จากในหลวงรัชกาลที่ 9 เมื่อปี 2514 นะครับนับเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับศิลปินที่จะรับหน้าที่ถ่ายทอดบทเพลงนี้ให้กับทุกท่านได้ฟังนะครับ เป็นศิลปินที่ร่วมงานกับคุณอามากที่สุดทั้งในคอนเสิร์ตแล้วก็ในงานอัลบั้มทายถูกไหมครับว่าเป็นใคร โอ้โห เก่งจังเลยนะเนี่ย ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่สาวคนนี้ครับ พี่เล็กอรวีสัจจานนท์ครับ